สนับสนุนโดยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอก เก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของ 8 คู่รักนะฮะอุ้ย จะพูดว่าคู่รักก็คงไม่ใช่ เรียกว่าคู่จิ้นดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ8คู่จิ้นฟินเวอร์รับวันวาเลนไทน์นะคะจะมีคู่ไหนบ้างที่เราแอบเชียร์จะมีคู่ไหนบ้าง จากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริง คุณผู้ชมลองดูกันดีกว่านะฮะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่น้องไบรท์วชิรวิทย์กับน้องวินเมธวินค่ะ คู่นี้เรานำเสนออยู่บ่อยครั้ง แล้วเราก็ลุ้นอยู่บ่อยครั้งยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกนะคุณผู้ชม คือลุ้นมาโดยตลอดว่าน้องวินกับน้องไบรท์ยังไงกันแน่จ๊ะน้องไบรท์กับน้องวินยังไงกันล่ะนี่คือคำถามค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันวาเลนไทน์หรือว่าวันไหนๆน้องทั้งสองคนก็แสดงออกในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในความรักแบบพี่รักน้องนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราเนี่ยรู้สึกชื่นชอบ เพราะเขามีความเป็นตัวของตัวเอง และเขามีความสนุกสนานในแบบฉบับของไบรท์และวินค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ เราจับตามอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราลุ้นมาโดยตลอด เอาเป็นว่าค่ะ เดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ ก็ขอให้น้องไบรท์กับน้องวินมีความสุขในทุกๆวันค่ะ มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ ลุ้นลุ้นยิ่งกว่า ลุ้นเขาเรียกอะไรอ่ะเปิดแผ่นป้ายอีกนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่น้องบุญกับน้องเปรมค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยรอติดตามผลงาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยแอบไปส่องความเคลื่อนไหวไปดูความเคลื่อนไหวของน้องบุญกับน้องเปรมมาโดยตลอดนะคะและความหวานความน่ารักของน้องบุญกับน้องเปรมเนี่ยก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายอยู่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราก็ลุ้นเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เรียกว่าเสิร์ฟความฟินให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็น่ารักไม่เบานะคะนั่นคือคู่ของน้องออฟกับน้องกันนั่นเอง เรียกว่าเป็นคู่ที่ สุดยอดเล็กซี่เนี่ยจับตามองน้องสองคนมาโดยตลอดนะ ไม่ว่าจะเล่นผลงานเรื่องอะไร ไม่ว่าจะมีซีรีส์เรื่องอะไร หรือว่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด หรือออกงานอีเวนต์อะไร เราก็แอบจิกตัวเอง แอบลุ้นมาโดยตลอดว่าเฮ้ยหรือว่าใช่ หรือว่าใช่ หรือว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วอะเป็นว่าคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณผู้ชมละกันคุณมองเอาว่าน้องออฟกับน้องกันเนี่ยเขายังไงกันแน่นะจ๊ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นพี่เป็นน้องที่น่ารักที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะ มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ อยากจะกรี๊ดสัก3ตลบนะคะนั่นคือน้องบิวกิ้นกับน้องพีพีค่ะถือว่าความสนิทสนมของเขาและเขาเนี่ยนะน่ารักมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเพลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงนะคะทั้งคู่เขา support กันโดยตลอดพีพีปล่อยซิงเกิลออกมาน้องบิวกิ้นก็ support นะคะช่วยโปรโมทน้องบิวกิ้นปล่อยเพลงหรือมีผลงานออกมาน้องพีพีก็ช่วย support ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ทำให้เราฟินเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ทำให้เราลุ้นและลุ้นและลุ้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็กระแสการตอบรับดีมากๆและโด่งดังมากๆด้วยคือน้องโอมภวัตนะคะกับน้องณนนท์นั่นเองค่ะคู่นี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสร้างกระแสในส่วนของซีรีส์ โด่งดังมากๆแค่เพื่อนครับเพื่อนค่ะหลังจากที่ซีรีส์นี้นะดังเป็นพลุแตกแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบและหลายๆคนก็จับทั้งคู่มาจิ้นกันนะคะเรียกว่าจิ้นเอาอยู่จริงๆค่ะเพราะอะไรเพราะว่าน้องโอมกับน้องณนนท์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ เจอกันทีไรเนี่ยต้องมีเรื่องให้กล่าวถึงมีเรื่องให้กล่าวขวัญโดยตลอดนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราก็แอบลุ้นแอบฟินไปตามๆกันค่ะเดือนแห่งความรักขอให้น้อง love กันรักกันไปนานๆนะจ๊ะมาอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องนิวนะคะกับน้องเตตะวันค่ะคู่นี้ก็จะเป็นคู่ขี้แกล้งนะคะแกล้งกันโดยตลอดเจอกันที่ไหนก็มักจะแกล้งกันนะคะความแก่นเฟี้ยวของเตตะวันค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบคู่นี้และทำให้รู้สึกว่าอุ้ยน้องนิวเป็นหนุ่มที่น่ารักจังเลยอะนะคะแล้วพอเจอกับเตตะวันเนี่ยมันช่างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและกลมกล่อมมากๆหลายๆคนก็ลุ้นค่ะไม่แน่นะคู่จิ้นในจออาจจะเป็นคู่จิ้นนอกจอก็ได้นะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาน้องโอมกับน้องฟลุกนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องมากๆปี 2565 เราจะได้เห็นผลงานของน้องโอมกับน้องฟลุกหลากหลายผลงานและผลงานแต่ละผลงานเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้นะคะส่วนอนาคต จากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะอีกหนึ่งคู่สุดท้ายและการส่งท้ายความฟินค่ะกับคู่ที่8นะคะคู่นี้ไม่พูดไม่ได้นะคะจากคู่จิ้นดิฉันก็คิดว่านะคะอาจจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าสำหรับน้องเอิร์ธกับน้องมิกนั่นเองค่ะคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่เราติดตามมาโดยตลอดและเห็นถึงความน่ารักของน้องมิกและความน่ารักนะคะแก่นเฟี้ยวของน้องเอิร์ธนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยจิ้นแล้วก็ฟินทำให้หลายๆคนรู้สึกว่านั่งเรือลำนี้แล้วมันช่างมีความสุขซะเหลือเกินอยากให้เรือถึงฝั่งเร็ววันนะคะเอาเป็นว่าทั้ง8คู่จิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเขามอบความสุขให้กับพวกเราเราก็มอบความสุขเราก็มอบความรักให้กับพวกเขาในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะขอมอบความรักขอมอบความปรารถนาดีให้กับ ทุกๆคนนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ Subscribe ไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอลงเรือแจวเรือต่อแล้วค่ะไปขึ้นเรือกันไปขึ้นเรือ